ท่านดร.ปรารถนาคงสำราญ หัวหน้าโครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอาจารย์วชิรวิทย์อัครสันติสุข หรืออาจารย์อูนะคะ ท่านดร.กรกฎคำสุข อาจารย์หมอกนะคะ คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกและตัดสินการประกวด ท่านผู้อำนวยการสถาบันวัฒนธรรมศึกษา ท่านมงคลทิพย์รุ่งงามเลิศ ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านเครือข่ายและชุมชน ท่านปรารถนาเตียวพิพิธพร ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในงานมอบรางวัล กิจกรรมการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากล เพื่อการต่อยอดและพัฒนา Cultural Textile Awards สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้โครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาผ้าไทยสู่สากล ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในนามของกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขอแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทั้ง ยี่สิบสี่ ผลงานเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่ง อยากจะบอกความในใจว่าได้มาร่วมโครงการนี้ประมาณ สาม ปีนะคะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ ได้เห็นพัฒนาการของฝีมือของผู้เข้าร่วมประกวดทุกท่านนะคะ รู้สึกชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าได้มีพัฒนาการแล้วก็สร้างสรรค์งานใหม่ๆ แล้วก็รังสรรค์งานได้ออกมาอย่างสวยงามนะคะ ซึ่งกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ ของภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านของงานหัตถกรรม จึงได้ดำเนินงานโครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ผ้าไทยสู่สากล กิจกรรมการประกวดออกแบบลายผ้าไทยสู่สากล เพื่อการต่อยอดและพัฒนา Cultural Textile Awards สองพันยี่สิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการผ้าทอไทย นักออกแบบลายผ้ารุ่นใหม่ๆนะคะ โดยนำแนวคิดจากหนังสือแนวโน้มทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่สี่นะคะ Thai Textile Trend Book Autumn Winter สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ มาเป็นหัวข้อในการประกวดเพื่อให้ผู้เข้าประกวดสามารถพัฒนารูปแบบสร้างสรรค์ลายผ้าไทยเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของตลาดและต่อยอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่ความยั่งยืน โดยมุ่งเน้นให้สามารถนำองค์ความรู้มาสู่การปฏิบัติได้จริง สร้างรายได้ให้เกิดแก่ชุมชนกลุ่มทอผ้าและผู้ประกอบการด้านผ้าไทย รวมถึงเป็นแนวทางและแรงบันดาลใจในการสร้างงานสร้างอาชีพของนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่สนใจในอนาคตต่อไป ในนามของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ท่านประสบเรียงเงินนะคะ ท่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมการประกวดการออกแบบลายผ้าไทยสู่สากล เพื่อการต่อยอดและพัฒนานี้ภายใต้โครงการการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากลในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นการนำทุนทางวัฒนธรรมเรื่องผ้าไทยมาต่อยอดสู่สากล สร้างคุณค่าทางจิตใจ และมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับชุมชน ระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค ระดับชาติต่อไป และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะ ตลอดจน มหาวิทยาลัยประสานมิตรนะคะ ตลอดจนท่านผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าไทย และท่านคณะวิทยากรทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ รวมทั้งผู้สนใจส่งผลงานเข้าประกวด หวังว่าได้จะได้ชื่นชมกับผลงานที่สร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบที่ทันสมัยและยังคงเป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่ให้ผ้าไทยเนี่ยมีความสวยสดงดงาม แล้วก็เป็นที่ดึงดูดตาต้องใจของผู้ที่เข้ามาชมแล้วก็เข้ามาซื้อหานะคะ ก็ขอให้การดำเนินกิจกรรมครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงแล้วก็มีในปีต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอขอบคุณท่านวราพรรณ ชัยชนะศิริเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เกียรติมาเปิดงานของเราในวันนี้และขอเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ